โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถือ สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย True Move H กันครับ คลิปนี้เรามาสมัครโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัด ความเร็ว 20 เมก ราคา 100 กว่าบาทต่อเดือนกันดูครับ วิธีการนี้จะมี 2 สเต็ปนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องสมัครเน็ตความเร็ว 64 kbps ก่อนครับ ซึ่งจะอยู่ที่เดือนละ 29 บาท ต่ออายุอัตโนมัติ 30 วันนะครับ โดยที่เราจะใช้โปรเน็ตความเร็ว 64 kbps ตัวนี้เป็นโปรหลักของเรานะครับ จากนั้นเราก็จะสมัครโปรเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด เป็นรายสัปดาห์นะครับ เรามาเริ่มสมัครโปรเน็ตความเร็ว 64 kbps กันก่อนครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นโปรหลักสำหรับวิธีการนี้นะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 8131 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรนี้ราคาจะอยู่ที่ 29 บาทนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน ต่ออายุอัตโนมัตินะครับสำหรับตัวนี้ บางท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมต้องสมัครตัวนี้ด้วย ก็คือเราสมัครตัวนี้เป็นฐานไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าเน็ตตัวที่เราสมัครเป็นรายสัปดาห์ในความเร็ว 20 เมกหมดขึ้นมา เราจะไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ ทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับสำหรับวิธีการนี้ก็คือ เราจะสมัครโปรเน็ตความเร็ว 64 kbps เป็นโปรหลัก ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 29 บาท ใช้งานได้ 30 วันนะครับ จากนั้นเราจะสมัครโปรเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ซึ่งเป็นรายสัปดาห์นะครับ หลังจากที่เราสมัครโปรเน็ตความเร็ว 64 kbps เป็นโปรหลักแล้วนะครับ เราก็มาสมัครโปรเน็ตความเร็ว 20 เมกซึ่งจะเป็นโปรแบบไม่อั้นไม่จำกัด ใช้งานได้ 7 วันนะครับ รหัสในการสมัครใช้งานของโปร 20 เมกรายสัปดาห์ก็คือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 3790 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรตัวนี้จะไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ใช้งานต่อรอบได้ 7 วัน เป็นเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด เมื่อครบรอบ 7 วันแล้ว เราต้องกดรหัสสมัครใหม่อีกครั้งครับ ตัวอย่างในคลิปนี้ใช้ซิมเก่าทดลองสมัครนะครับ แต่ว่ายอดเงินไม่เพียงพอ ขออนุญาตเติมเงินแป๊บครับ ระหว่างที่เติมเงินอยู่ ทวนกันอีกครั้งนะครับ เพื่อความเข้าใจก็คือ วิธีการนี้เราจะสมัครโปรเน็ตความเร็ว 64 kbps เป็นโปรหลัก ซึ่งราคาอยู่ที่ 29 บาทต่อเดือนนะครับ และจะสมัครโปรเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบรายสัปดาห์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 30 บาทต่อ 7 วัน รวมๆแล้ว 1 เดือนก็จะอยู่ที่ 120 บาทนะครับ บวกกับโปรหลักอีก 29 บาทก็จะเป็น 149 บาทครับต่อเดือน และด้วยวิธีการนี้นะครับ เราจะสามารถใช้งานเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด รวมๆแล้วใน 1 เดือนในราคาเพียง 149 บาทเองนะครับ แต่ก็จะค่อนข้างยุ่งยากกว่าสมัยก่อนนิดนึงครับ คือต้องมาสมัครแบบรายสัปดาห์ทุกๆรอบนะครับ ไม่ได้ต่ออายุอัตโนมัติเหมือนสมัยก่อน แต่ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่สามารถทำได้ถูกสุดและ work สุดของช่วงนี้แล้วล่ะครับ ในมุมมองของผมเอง ทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สเต็ปแรก เราต้องสมัครโปรเน็ตความเร็ว 64 kbps กดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 8131 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้ราคา 29 บาท ใช้งานได้ 30 วัน สเต็ปที่ 2 สมัครโปรเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดแบบรายสัปดาห์นะครับ กดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 3790 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต้องกดรหัสสมัครใหม่ในทุกๆรอบของสัปดาห์นะครับ ทำตามสเต็ปนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดใน 1 เดือนด้วยราคาเพียงรวมๆแล้ว 149 บาทนะครับ เรามาดูการทำ speed test ของเน็ตความเร็ว 20 เมกตัวนี้กันครับ ความเร็วก็วิ่งดีอยู่นะครับ ทั้งในส่วนของการอัปโหลดและดาวน์โหลดนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ครับผมสำหรับท่านที่ใช้งาน TrueMove H แบบเติมเงินอยู่นะครับ เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้ครับ จัดว่าโอเค ถูกดีครับ
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ